ขายอยู่ ถ้าใครอยากได้ก็ขายไม่แพงอยู่ 2,500 ขาย
สวัสดีจ้ะ
ลดให้ยายพินไป2,000
พ่อจ๋าแม่จ๋ามา
ก็
เจ้าของใช่ไหมเนี่ยทั้งคู่เลยไหมน่ะ
ไม่ใช่ครับนี่เพื่อนร้าน ก็ สวนจะอยู่ที่เส้นทางแก่งคอยบ้านนานะฮะก็ปลูกเป็นสวนอยู่หลังบ้าน เป็นปลูก
บอกพิกัดเลยตรงไหนชื่ออะไรบอกเบอร์โทรได้พร้อมเลย
อ๋อชื่อ
สวน
เอาเรียกว่าบอนสวนลุงโยแล้วกันครับ ยังไม่แก่แต่เรียกเอาเป็นชื่อร้านว่าลุง บอนสีลุงโยอยู่ที่อำเภอแก่งคอย
บอกเบอร์โทร
เบอร์โทร 0837825686 ชื่อโยครับ
เฟซบุ๊กมีไหม
Facebook เป็นเฟซโยชินดนัยเจริญฟาร์มครับ
จ้ะนั่นแหละถ้าเพื่อนๆยายพินพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกหลานยายพินนะจะมานะขอบอกบอนแข็งแรงและสวยทุกต้นเนี่ย
มี
ไม่มีการที่ว่าจะมาตัดมานั่นทิ้งตัดแล้วตัดหัวบอกตัดหัว
วันนี้ยังไม่ได้ฉีด มีหัวอย่างเดียวครับบอนไม่เคยผ่า มีแต่หัว
มีหัว เนี่ยดูนะต้นนี้ขนาดไม่มีใบแล้วยังมีหัวมีเขียวแต่ยายพินจองแล้วนะเอากลับบ้านแล้วจ่ายตังค์แล้วถ่ายรูปได้
เรียมนะเนี่ยเนาะ พระนครด้วยนี่นะ
พระนครแดงเนี่ยอีนี้พระนคร
ดูแค่ช่วงสองต้นนี้หัวใหญ่ ผมถึงบอกผมเน้นขายหัว
แน่นอนถ้านั่นเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวสวน
แต่ถ้าขยับขึ้นมาเป็นใบสองใบสามขอขายราคาตามใบตามฟอร์มตามปกติ
จ้ะ ถามว่าห่างแก่งคอยไปเยอะไหม
700
บ้านอยู่ห่างแก่งคอยไปเยอะไหม
แก่งคอยก็เส้นแก่งคอยบ้านนาก็เลยโรงพยาบาลแก่งคอยไป2ยูเทิร์น
เลยไป ได้จ้ะเจอกันแน่
เข้า ปั๊มทีเอเข้าซอยข้างวัดโคกเชือก
อ๋อรู้จักเคยไปประจำเมื่อก่อนทำงานอยู่แก่งคอยจ้ะซีพีอ่ะ
ครับตอนนั้นก็จะมีบ้านอาก็คือ
อยู่มา 20 กว่าปี
อะไรดิพี่ดูต่อ
สสสมบัติอำนาคะ
นี่ปากกาดาวมี
จ้ะ สวยมาก เดี๋ยวอันนั้นหน้าอาจจะมาใหม่
ขอสวยงาม
ไอ้นี่นะเนาะ
หนุมานออกศึก
สวยทุกต้นปะ
แล้วถาดเอาไปยัง
ขาดเอาไปยัง อุปกรณ์พวกดินพวกอะไรของมีขายเยอะนะไม้ด่างไม้อะไร
ไม่
ฮะ
น้อง
สวยผมต้องไปซื้อกระถางใหม่แล้ว
ปากกาดาวจ้ะ
ดาวลูกติดด้วย
ดาวลูกติด
แถมต้องปั้นคู่เกิดเข้ามา
ไม่ใช่สาวลูกติดนะครับดาวลูกติด
คู่เกิดเท้าหัวนี่ใส่
ใช่ เวลาหาเมียหาเริ่มไม่อยากได้เลยลูกติดนะเวลาซื้อต้นไม้นี่
โอ้ดีนะไม่ต้องมาทำเองด้วย
เนี่ยเวลาต้นไม้ละเลาะหาเลยนี่น่าสนใจอยู่เดี๋ยว
สวยไหมป้าสวยไหม
สวย
สวยสวยเหมือนคน
คนขาย
ไม่สวยเหมือนคน
ซื้อ
ซื้อ
พูดจาถูกใจอย่างนี้แล้วดูฮกหลงเนี่ยแน่นมากกอละ380โหพ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย
คนขายใจดีต่อรองได้
ถ้าอย่างนี้บอกไม่มีหัวไม่เชื่อกันเลยนะเนาะบอนแน่น
หัวครับหัว ถ้าไม่มีหัวมันจะต้องยุบครับ
แน่นทุกต้นเลย
แน่นทุกต้นครับประกายดาว
หน้ามาก
ก็ลาย นาคก็ออกสีชมพู
มาได้จ้ะไม่ไกลไม่ไกล
มาได้ครับพึ่งจอดพึ่งรวง
อ่ะไป
แต่หลงมีต้นใหม่
มีอันนี้อีกนะต้นไม้เยอะจ้ะไม้ด่างก็เยอะไม่แพงจ้ะ ไอ้อะไรวะ
แล้วเรามีแม่สามต้นที่แยกออก
อย่าลืมดูคลิปด้วยนะถ่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ไม่เกิน2 ทุ่มเดี๋ยวถ่ายให้ดูคนรูปหล่อเนี่ย
เพชรพันล้าน
กระถางใหญ่ๆลายกิ๊บ
ยังไม่กัด กำลังกัด
เริ่มมาแล้ว
ไม่มีเวลากัดครับเพราะว่าอยู่แต่ในรถ <laughs> ถ้าอยู่สแลนบ้างก็คงจะกัดเต็มที่ไปแล้ว
ถ้าไม่ขายนะที่นี่ขายที่ไหนเนี่ยเผื่อแฟนคลับตามไป
ก็ ส่วนมากก็จะมาที่ตลาดนัดพึ่งรวงแล้วก็ตลาดนัดเฉลิมพระเกียรติส่วนตัวผมเองทำงานประจำอยู่อย่างวันนี้เข้ากะดึก เป็นทำเป็นรายได้เสริม
อ๋อ อ๋อ
เสริมเพราะชอบบอนสีก่อนไอ้แรงรายได้นี่ไม่ค่อยได้มาสนใจเท่าไหร่ตอนแรก
ใช่ กลัวไหมเนี่ยใครเขาบอกบอลราคาถูก
ก็ขายได้นะครับมาตลาด
ก็ขายทุกวันเนาะ
คนที่ซื้อมาเอฟมา บอนลูกไม้ก็ยังขายคล่องเนาะแต่ถ้าใครบอกว่าใน Facebook ก็ยังขายกันได้นะผมก็ยัง F มาจากใน Facebook ใน
นี่ขายทุกวันนะ
Facebook ก็ยังซื้อขายกันอยู่
วันนี้หนีเที่ยวหรอกที่ไม่ได้ขายอ่ะ
วันนี้ผมก็โอนซื้อใน Facebook อยู่ แล้วก็
สวยทุกต้น
ถ้าใครอยากจะขายบอนแนะนำถ้ามีรถหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือใกล้บ้านขายตลาดนัด ตลาดกว้างครับบอนสีผมบอกเลย ขนาดผมเพิ่งเข้าในวงการบอนสีนี่ได้ประมาณ5
อ๋อ
เดือนกว่า6 เดือนไม่เกิน6 เดือน มีความสุขเลี้ยงบอนสี
ใช่ แต่บอนพระนครเขาแน่นทุกต้นเลยไปะขออนุญาตขอตัวกลับแล้วนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่เดินทางปลอดภัย
สวัสดีกันนะครับจ้ะสวัสดีจ้ะไป
เช่นกันครับ
เดี๋ยวขอถ่ายนิด
เพิ่งเอาออกมาวันนี้เลยกะจะเอามาโชว์ใบเขา
อ๋อ
<laughs> แต่จริงๆแล้วถ้าใครมั่น